เฮ้ยคารัมบ้า
อืม เออแครอท คุณกำลังจะได้ชมครึ่งชั่วโมงของรายการทีวีที่ห่วยที่สุดในโลกเชิญรับชมกัน
โอเคอาทรีมาเสิร์ฟซุปกันได้แล้ว ขอให้ซอสจงอยู่กับท่าน
ซุปไปเป็นซอสตั้งแต่เมื่อไหร่แบบนี้รับไม่ได้
คุณมีสิทธิ์ที่จะโมโหเรื่องนี้ได้นะคะ
มันยังแย่เหมือนที่ผมเคยดูรอบที่แล้วเมื่อวานนี้เลย เลวร้ายมากแต่ก็น่าดู
โอเล่ได้การจากคุณหมอฮิบเบิร์ตผลตรวจเป็นบวกเว้ยเป็นบวกสำหรับวันคริสต์มาสโอ้ฟิลแต่เลือดคุณก็บวกนะวันที่สามมกรารีบโทรหาผม
เดี๋ยวก็กลับแล้วที่รักผมต้องไปล็อกเตาปฏิกรณ์ก่อนจะออกจากออฟฟิศนะแป๊บนึง ปลอดภัยแน่นหนา
เจอกันค่ะ บาสโอ้จัดบันไดดีๆหน่อยได้ไหมเออเออเออ โอ้ โอ้ถ้าโฮมเมอร์อยู่ก็คงจะดี
ซิมสัน
ราคุณสกุล
เออฉันมีของขวัญวันหยุดมาให้
โอ้
ได้มีการบริจาคในชื่อนายด้วยนะ
เออ
ให้กับมูลนิธิเพื่อพระคริสต์
เอ้ย
และคืนนี้วิญญาณทั้งสามจะไปหานายถึงที่บ้านเลยเออเออไม่ใช่นะมันคิวของฉันสมิเธอร์สยกเลิกนัดกับวิญญาณตอนสี่ทุ่มครึ่งนะ
ได้ครับ
ฮัลโหล
กลับแล้วจะที่รักไม่มีอะไรมาหยุดผมได้แล้ว โอ้ย โอ้ยสงสัยจะต้องดื่มซะหน่อยจะได้มีแรงขับรถ
โอ้โหไม่เร็วจังเลยฮะ
ลูกเบสบอลกรีดร้องเมื่อมันลอยไกลออกไปครับสนามแข่งแห่งนี้ฝั่งขวากว้างกว่าฝั่งซ้ายมาร์ติเนสหวดไปแต่ว่าไม่โดนครับใช่เลยครับผมบันทึกเสียงไว้ตอนแข่งจริงๆ
ในเมื่อรัฐบาลสหรัฐประกาศว่าชายคนนี้คือซานตาคลอส ทางศาลก็จะไม่โต้แย้ง
มีคนไม่เยอะที่รู้ว่าคำตัดสินถูกแก้ไขในหนังภาคต่อ
ฉันรีบกลับบ้านก่อนดีกว่าไปหาครอบครัวขอให้สนุกนะขอให้มีความสุขกับป้ายนีออนของนายนั่นแหละ
ได้ปีที่แล้วฉันพังมันเพื่อให้มีคนเข้ามาซ่อมแต่ฉันอยู่ได้แหละ
อืมนี่หมอนายไม่เป็นไรนะ
อ๋อไม่เป็นสบาย
อืม
เออ
โศกเศร้าซะขนาด
คือว่าจริงๆแล้วแม่ฉันตายในวันคริสต์มาส
โอ้โห
แม่พาฉันไปห้างแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลยแต่ฉันไม่มีวันลืมภาพที่แม่รีบเผ่นออกไปที่ลานจอดรถ
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้งั้นฉันจะดื่มเบียร์สักแก้ว
โอ้เยี่ยมเลยแต่อย่าทำเพราะสงสารนะสงสารสงสารฉันหน่อยเถอะฉันกอดขาอ่อนวอนนายก็ได้นะนะนะ
แต่ฉันสัญญากับมาร์ชไว้แล้วอ่ะ
ฉันขึ้นมาขี่คอนายแล้วเนี่ยนะ
โอเคโอเคเอาเฮ้ย
อืม
แม่พ่ออยู่ไหนอะ
แม่ไม่รู้
โธ่นี่คริสต์มาสอีฟนะอย่าสร้างบรรทัดฐานให้คนอ้วนกลับบ้านดึกในคืนนี้สิ
อืม
Silent night, holy night. ฮ่าฉันมีความสุขในคืนคริสต์มาสอีฟและมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามีคนเมาลืมกระเป๋าตังค์ไว้บนเก้าอี้ด้วยโอ้ พูดแล้วก็ปวดใจ เฮ้ นี่โฮเบอร์ฉันต้องให้ของขวัญนายนะมันถึงจะแฟร์ๆฉันจะตั้งเวลานาฬิกาในบาร์ให้มันตรงกับของจริง
อะไรน่ะดึกมากแล้วว้าย
เอ้ยนี่คืนก่อนคริสต์มาสนะอย่ามาวุ่นวายแถวนี้
คืนเดียวแค่คืนเดียวในหนึ่งปีฉันอยากให้โฮเมอร์อยู่บ้านกับครอบครัวแต่เขายังทำไม่ได้เลย
คริสต์มาสคือเวลาเหมาะที่จะทิ้งเขานะ
ถ้าทิ้งตอนนี้ก็ไม่ต้องทนดูซุปเปอร์โบว์
โฮเมอร์ซิมสัน ฉันไม่เคยคิดว่าจะพูดแบบนี้กับคนที่ฉันรักโดยเฉพาะสามีฉันแต่ตอนนี้ฉันต้องพูดฉันไม่อยากให้คุณอยู่ด้วยในวันคริสต์มาสเลย
มาจะพูดอะไรก็คิดให้ดีก่อนนะนี่วันเกิดของเซอร์ไอแซคนิวตัน
ออกไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยขอให้โชคดีในการประกอบของเล่นโดยที่ไม่มีผมนะ
เราต่อไปเสร็จแล้วอย่า
ผีในอนาคตของมาร์ช
Just tell me what happened next. Look. So.